สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆธาตุไฟทุกคนนะคะ วันนี้นะคะเป็นการดูดวงนะคะ คนรอรักเก่านะคะ เมย์จะเริ่มจากธาตุไฟก่อนนะคะ เหมือนเดิมเนาะ ก็จะมีเมษ สิงห์ แล้วก็คุณธนูนะคะสำหรับธาตุไฟ เมย์จะอ่านเนี่ยในกรณีอย่างเงี้ยเมย์จะอ่านแยกเลยนะคะ ก็เป็นราศีเมษก่อนนะ แล้วก็สิงห์ แล้วก็ธนูนะคะ อย่าสับสนนะคะ ไม่ได้อ่านรวมนะคะ จะแยกให้ตามราศีเนาะก็เมย์จะทำ timestamp มาให้ด้วยนะคะ คุณดูได้เลยนะ เดี๋ยวอธิบายนิดนึงนะคะสำหรับดวงคนรอรักเก่าคืออะไรนะ คนรอรักเก่าเนี่ยหมายถึงตอนนี้นะคะคุณอาจจะเป็นโสดหรือไม่เป็นโสดก็ได้นะ แต่ในเชิงของคนรักเก่าที่คุณยังรอเขาอยู่อะนะ <laughs> คือตอนนี้บางท่านอาจจะแอบไปคุยกับคนอื่นแล้วอะไรเงี้ย แต่ยังไม่ได้ให้สถานะ แต่ว่าในใจลึกๆแล้วอาจจะยังรอแฟนเก่าอยู่อย่างนี้ก็นับว่าเป็นคนรอรักเก่าได้นะคะ แต่ส่วนมากเมย์ก็เน้นไปที่คนที่เป็นโสด แล้วก็เพิ่งเลิกราคนรักหรือเลิกกันมานานแล้ว แต่ว่าไม่มีใครแล้วก็ยังรอที่จะเคลียร์คนเก่าอยู่อะไรแบบนี้เนาะ โอเคค่ะก็จะเปิดไพ่เป็น3กองแบบนี้นะคะ จะเหมือนกับดวงทั่วไปนั่นแหละนะ ค่ะ ใบแรกเนี่ยจะหมายถึงตัวตนของคุณเมษนะคะ ใบที่2จะเป็นบทสรุปความรัก ใบที่3จะเป็น คนที่คุณเมษคิดถึงแฟนเก่าอะนะ ค่ะ เริ่มคำทำนายเลยนะคะ ดีใจด้วยนะคะ หน้าไพ่ออกมาแบบเป็นที่อิจฉาของหลายๆราศีนะคะ แบบนี้นะ ไพ่ที่คุณได้นะคะ Wheel Fortune แล้วก็ The World นะอันนี้คือไพ่ประจำตัวของคุณแหละนะคะ The World เนี่ยถ้ามันอยู่ในตำแหน่งเนี้ยนะถือว่าดีนะคะ แต่ถ้ามันไปอยู่ในตำแหน่งของบทสรุปเนี่ยมันจะหมายถึงอะไรที่มันจบแล้วนะคะ การที่ The World อยู่ในตำแหน่งของตัวตนนะคะ ของใครก็ตามเนี่ยหมายถึงคนคนนั้นเนี่ยมีความสุข มีความสมบูรณ์นะคะ ชีวิต perfect ชีวิตกำลังก้าวหน้านะคะ อยู่ในจุดที่ ตัวเองอยากอยู่นะคะ หรือว่าอาจจะมองเห็นแผนนะคะ หรือว่า plan อะที่จะไปสู่จุดนั้นแล้ว แล้วกำลัง ทำดำเนินการไปอย่างต่อเนื่องให้มัน achieve จุดนั้นของคุณนะคะเมย์มองว่าเหมือนกับ top of the world อะเหมือนคุณกำลังแบบ กุมชะตากรรมชีวิตของตัวเองได้ คุณมีความสุขนะ แล้วก็ถึงแม้ว่าคุณจะไม่มีใครคุณก็มีความสุขอะนะคะ ก็คือว่าชีวิตเนี่ยการงานดี การเงินดีนะคะ สุขภาพจิตดีนะ ถึงแม้ว่าจะไม่มีแฟนก็มีความสุข ไม่ได้คิดถึงแฟนเก่าแบบว่าโหยหาอะไรนะคะ เหมือนกับคุณมีสติมากขึ้นนะ ไพ่คุณมันเริ่มดีมาตั้งแต่เดือนก่อนๆแล้วแหละนะว่าตัวตนของคุณเนี่ยคุณคุมเกมได้เสมอนะคะ เพราะคุณเป็นคนที่แบบ ถ้าเกิดล้มแล้วก็ลุกได้เลยนะคะ โดยที่แบบ ไม่ต้องใช้เวลาอะไรมาก เพราะว่าคุณมีเหตุผลที่จะคุยกับตัวเองได้เนาะ ทีนี้ไพ่ The World มันมาคู่กับ Wheel Fortune เนี่ย มันก็คือเฮงสองเฮงอะนะคะ Wheel Fortune เนี่ยมันหมายถึงสิ่งที่จักรวาลเป็นคนกำหนดมาให้เราเนาะ ไม่ใช่สิ่งที่เราทำ The World เนี่ยมันเป็นอาจจะหมายถึงสิ่งที่เราทำก็เลยทำให้เรามีความสุข แต่ว่า Wheel Fortune มันหมายถึงสิ่งที่จักรวาลเขาจะนำพามาให้ชีวิตเราอะค่ะ เหมือนกับเขาหมุน กงล้อแห่งโชคแบบชะตาดีๆมาให้เราแล้วอะนะคะ จากร้ายกลายเป็นดีนะเมย์มักจะอ่านไพ่ใบนี้เป็นแบบนั้นนะคะ เวลาที่ใครได้ Wheel Fortune เมย์มองว่า ตอนนี้ถ้ามีอะไรที่มันยังไม่โอเคนะอนาคตมันจะดีขึ้นสมหวังนะ หรือว่าถ้าเกิดว่าคุณอยากได้อะไรบางอย่างแล้วคุณคิดน่ะนะคะ ยกตัวอย่างเช่นนะ อยากให้เงินเดือนขึ้น อยากเลื่อนตำแหน่งนะคะ หรือว่า อยากจะให้คนรักเก่ากลับมานะขอโทษหรือว่ากลับมารักกันอะไรอย่างเงี้ยถ้าคุณตั้งความหวังอะไรแบบนี้ไว้คุณจะสมหวังนะคะ มันจะมี บางสิ่งบางอย่างที่จักรวาลเนี่ยเป็นคน จัดสรรมาให้นะคะ ให้สิ่งนั้นเนี่ยมันประสบความสำเร็จมันสมหวังได้เนาะมันเป็นสิ่งที่มนุษย์ไม่ได้ควบคุมนะคะ เป็นสิ่งที่จักรวาลควบคุมนะคะ ดังนั้นเมย์จึงบอกว่าไพ่ของคุณนะดีมากเลยนะสองใบเนี่ย The World แล้วก็ Wheel Fortune นะคะ ก็คือคุณจะโชคดีนั่นเองแหละนะสรุปง่ายๆ ทีนี้เรามาดูที่พลังงานของ แฟนเก่าของคุณดีกว่า Page of Swords แล้วก็ Temperance นะคะเมย์มองว่าตอนนี้นะ ต่อให้คุณไม่ได้คุยกับแฟนเก่าแบบเป็นเพื่อนกัน หรือว่า ยังคุยกันในติดต่อกันบ้างนะคะ ต่อให้คุณบล็อกกันไปแล้วก็ตามนะ เขายังแอบที่จะ ตามสืบตามส่องเรื่องราวชีวิตของคุณอยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของโซเชียลมีเดียหรือว่า ถ้าเขาอยู่ใกล้ๆคุณเขาจะขับรถวนมาดูที่ทำงานคุณหรือที่บ้านคุณเป็นไปได้นะคะ หรืออาจจะสอบถามคนรู้จักของคุณว่าคุณเป็นยังไงบ้างนะ เขาไม่เคยหายไปนะคะ เขายังส่องคุณอยู่นะคะ Page of Swords หมายถึงแบบนั้นเนาะ Spy นะคะ Temperance Temperance อาจจะหมายถึงคนราศีธนูได้ หรือว่า สำหรับความหมายไพ่โดยตรงเนี่ยมันหมายถึงคนที่กำลังพยายามปรับเปลี่ยนปรับปรุงนะคะ แบบว่าเหมือนกับถ้าเกิดว่าเคยทำอีกอย่างหนึ่งแล้วมันไม่ work ก็ตอนนี้ก็เปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อให้มันดีขึ้นนะคะ คือหวังให้มันพัฒนาน่ะประมาณนี้นะ ทีนี้ Temperance ปกติเนี่ย หน้าไพ่ในเชิงของการอ่านความรักแล้วมันหมายถึงเนื้อคู่ได้ด้วยนะคะ คุณจะสังเกตได้เมย์จะอธิบายทุกครั้งนะ ว่านางฟ้าท่านนี้เขากำลังเทน้ำสองถ้วยผสมกันนะมันหมายถึงคนสองคนเป็นคนเดียวกันเนาะก็เป็นไปได้ที่คนคนนี้นะคะ ก็อย่างที่เมย์เคยอ่านให้หลาย ๆ ครั้งว่าคุณกำลังดีลอยู่กับคู่ในอดีตชาตินะ มันก็ขึ้นมาตอกย้ำอีกแล้วว่าคุณสองคนมีความเป็นคู่กันนะ แล้วตอนนี้เมย์มองว่าเขาเนี่ยคิดถึงคุณมากนะคะ เขาไม่เคยที่จะละสายตาจากคุณนะคะ ไม่ว่าจะ ด้วยวิธีไหนก็ตามอย่างที่ไม่ได้กล่าวไปแล้วนะคะ ยังแอบส่องอยู่นั่นเองนะ และเขาก็เหมือนกำลังพยายามจะปรับตัวนะ อาจจะกำลังปรับความคิดเป็นไปได้หรือปรับตัวเอง เช่น ถ้าเกิดเมื่อก่อนเนี่ยเขาทำงานที่มันแบบ income มันน้อยทำให้แบบว่าไม่สามารถ provide ให้กับคุณอ่ะซึ่งเป็นภรรยาเขาได้เนี่ยเขาอาจจะกำลังไปปรับปรุงตัวเองเพื่อที่จะทำงานที่มันแบบมีเงินมากขึ้นนะคะ มีความมั่นคงมากขึ้นเพื่อที่ได้กลับมา หาคุณที่เป็นครอบครัวเขาอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ไม่ยกตัวอย่างเฉยๆนะในกรณีที่แต่งงานแล้วอะไรอย่างเงี้ยเป็นไปได้แบบนั้นหรือว่าเขาอาจจะกำลังปรับเปลี่ยนความคิดตัวเองอยู่ก็ได้ว่าเมื่อก่อนอาจจะมีทิฐิมานะมากทะเลาะกันบ่อยนะคะหรือจะมีเรื่องราวในอดีตของเขาก็ได้แบบเขาอาจจะคิดว่าเขาไม่ดีพอสำหรับคุณหรืออะไรแบบนี้นะคะมันแล้วแต่เลยแต่ตอนนี้เขากำลังปรับเปลี่ยนความคิดตัวเองอยู่ ทำไมเขาถึงปรับเปลี่ยน ไม่มองว่า2อย่างก็คือว่า1เลยคือเขารู้ว่าเขาขาดคุณไม่ได้แล้วเขาก็รักคุณเขารู้ว่าคุณ2คนเป็นคู่กันนะแล้วก็2เนี่ยไม่มองว่าพลังแห่งจักรวาลนะคะพลังบวกอะนะกำลังแบบหนุนนำให้คุณ2คนเนี่ยจูนเข้าหากันได้อีกครั้งหนึ่งอะไม่มองเป็นแบบนั้นนะคะยังไงก็ไม่ทางใดก็ทางหนึ่งอะนะคะคุณเมย์มองว่าคุณสองคนเนี่ยมีโอกาสที่จะได้กลับมาคุยกันอะนะมีโอกาสปลดบล็อกมีโอกาสมาขอโทษมีโอกาสมาเคลียร์กันนะคะหรือว่ากลับมาคบกันเนี่ยมีโอกาสเป็นไปได้เนาะตอนนี้เนี่ยบทสรุปความรักนะคะมันเป็น9ถ้วยนะคะแล้วก็ Queen of Swords นะคะกับหัว แล้วก็2ดาบนะคะตั้งตรงเนี่ยตอนนี้มันมีเรื่องที่จะต้องแบบตัดสินใจนะคะมันตีความได้2แบบนะถ้าเกิดว่าใครที่แฟนเนี่ยกลับเข้ามาในชีวิตแล้วแล้วก็มาขอโอกาสแล้วเนี่ยเป็นไปได้ว่าตัวคุณนะคะที่เป็น9ถ้วยก็คือมีความสุขอยู่แล้วนะ The World 9ถ้วยอะไรแบบเนี้ยคือคุณเป็นโสดคุณก็มีความสุขอะหรือว่าตอนนี้มีคนมาจีบคุณเยอะมากคุณไม่ได้ขาดแคลนอะไรเรื่องความรักนะแล้วก็แฟนเก่านะคะที่มีความผูกพันกันมากเนี่ยคนเนี้ยเขากลับเข้ามาง้อคุณแล้วอะนะในกรณีนี้เนี่ยคุณจำเป็นจะต้องตัดสินใจอย่างถี่ถ้วนนะคะซึ่งตอนนี้มีมองว่าหลายๆท่านเมษเนี่ยที่มีแฟนกลับมาง้อเนี่ยยังกำลังดูอยู่นะมันต่อเนื่องมาจากเดือนที่แล้วอะที่เมย์ดูให้ในเดือนธันวาบอกว่าคนรักกลับมาแล้วคุณจะหนักใจอะนะ นั่นแหละคุณก็ยังคิดอยู่ว่าคุณจะให้โอกาสเขากลับมาเป็นสามีหรือว่าเป็นภรรยาหรือว่าเป็นแฟนคุณเหมือนเดิมไหมเพราะว่าคุณก็ต้องคิดเยอะเนื่องจากว่า สิ่งที่จบลงไปมันค่อนข้างรุนแรงนะคะความสัมพันธ์ครั้งนี้ที่มันมีอันต้องจบลงไปอ่ะดังนั้นคุณอาจจะมีความรู้สึกว่าคุณต้องรอบคอบนะคะในคราวนี้เพราะว่าถ้าคุณจะเจ็บอีกครั้งหนึ่งอ่ะมันก็คงไม่สนุกอ่ะไม่มองว่าคุณเมษเป็นคนที่ว่าเจ็บเราจำอ่ะดังนั้นเนี่ยการที่ว่ามาง้อคุณเมษเนี่ยอันนี้บอกชาวสองนะมาง้อคุณเมษแล้วคุณเมษค่อนข้างที่จะแบบว่ามีกำแพงเนี่ยคุณอย่างงเพราะว่าเขาเนี่ยไม่อยากเจ็บอีกครั้งหนึ่งนะเขารักคุณมากนะคะการที่คุณจากไปเนี่ยมันทำให้เขาเสียศูนย์นะแล้วกว่าที่เขาจะแบบสตรองอ่ะนะเขาต้องใช้จิตวิทยากับตัวเองเยอะดังนั้นเนี่ยการที่คุณจะกลับมาเนี่ยคุณต้องค่อยๆนะคะคุณอย่าใจร้อนนะถ้าจะง้อคนราศีเมษเนี่ยคุณต้องแสดงความจริงใจให้เขาเห็นเนาะก็ประมาณนี้นะทีนี้อีกกรณีหนึ่งที่เมย์บอกนะว่าอ่านได้2อย่าง ก็คือว่าตัว ทางฝั่งแฟนเก่าของคุณเนี่ยเขาอาจจะอยู่ในขั้นตอนของการตัดสินใจที่จะกลับมานะคือเหมือนกับเขารู้แล้วแหละว่าเขาอยากจะกลับมาแต่เขายังไม่กล้านะเพราะว่าเขาอาจจะคิดทบทวนอยู่ว่าเอ๊ะเราดีพอหรือยังเราแก้ไข ส่วนบกพร่องเราสามารถแก้ปัญหาที่ขัดแย้งกันได้ดีแล้วหรือยังนะมันเป็นช่วงเวลาที่เขากำลังคิดอยู่ว่ามันพร้อมหรือยังมันใช่เวลาที่มันเหมาะสมไหมนะคะเพราะว่า Queen of Swords เนี่ยเป็นไพ่แบบการตัดสินใจที่ใช้เหตุผลใช้อารมณ์เนี้ยชั่งน้ำหนักอย่างดีนะคะดังนั้นตอนนี้เป็นช่วงที่เขาต้องตัดสินใจต้องคิดอะว่าเอ๊ะมันใช่เวลาหรือยังที่จะกลับมานะคะดังนั้นเนี่ยก็เป็นไปได้นะที่ ตอนนี้แฟนเก่าเนี่ยกำลังคิดเรื่องจะกลับมาแต่ยังไม่กล้านะคะเพราะว่า9ถ้วยหมายถึงอะไรมันหมายถึงว่าคุณเมษเนี่ยเป็นwish fulfillment นะคะของแฟนเก่าของคุณนั่นเองก็คือว่าเป็นทุกสิ่งทุกอย่างนะคะที่ ในอุดมคติของเขาอะนะถ้าเขามีคุณก็เหมือนเขาได้ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วในโลกใบนี้เขาไม่ต้องการอะไรอีกแล้วอะนะคะคุณมีความสำคัญกับเขาขนาดนั้นนะไม่อยากจะย้ำนะคะสำหรับชาวเมษนะคะก็ไม่แปลกนะอันนี้ชาวส่องฟังแล้วไม่ต้องหมั่นไส้นะคะแต่ไปบอกเลยว่าเมษน่ะเวลาเขารักใครเขารักจริงนะแล้วเขาก็รักคุณมากนะคะดังนั้นเนี่ยถ้าคุณจะมองว่าเขาเป็นทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตคุณน่ะไม่ผิดนะเพราะว่าก็จริงเพราะว่าเวลาที่เขารักใครอะเมษเขาทุ่มให้ทั้งชีวิตนะคะเขาให้คุณก่อนที่เขาให้ตัวเองนะอันนี้เมย์ขอบอกชาวส่องไว้เลยนะคะว่าประมาณนี้นะคะค่ะก็ดีใจด้วยสำหรับทั้งคุณเมษและก็ชาวส่องนะคะว่ามีโอกาสที่จะได้กลับมาคืนดีกันเนาะสำหรับเดือนมกราคมนี้นะคะมันก็จะต่อเนื่องไปกุมภาด้วยนะเพราะว่าเมย์อ่านนี่มันก็ครึ่งเดือนมกราไปแล้วเนาะ ต้องขออภัยด้วยจริงๆนะคะที่ไม่สามารถอ่านให้ตั้งแต่ต้นเดือนเพราะว่าคิวการอ่านมันเยอะนะมันอ่านไม่ทันนะคะดังนั้นก็ต้องสลับสลับกันไปเนาะเมื่อก่อนเนี้ยนะคะมันมีลักษณะของพลังงาน unrequited love นะที่มีคนคนหนึ่งรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยไม่มีพอนะในความรักไม่ดีพอหรือไม่มีพอแล้วก็อีกคนนึงเหมือนไม่สนใจอะนะคะเป็นไปได้ว่าความรักครั้งนี้มีคนน้อยใจแหละนะถึงได้เลิกกันไปนะเมย์มองว่าคุณสองคนไม่ได้เลิกกันไปด้วยบุคคลที่3ส่วนมากจะเป็นเรื่องของการเข้าใจผิดกันนะคะคิดไปเองอะไรแบบนี้เป็นไปได้นะคะ ไพ่ใบนี้มาอีกแล้วนะคะ Healing Family Issue มีโอกาสสูงมากนะคะที่ความสัมพันธ์ของคุณเมษแล้วก็แฟนเก่าเนี่ยมันจะเป็นปมมาจาก ความคิดของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอะค่ะที่เป็นมาตั้งแต่แรกตั้งแต่เกิดอะว่างั้นเถอะก็คือว่าในอดีตเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคุณหรือแฟนคุณเนี่ยมีคนคนหนึ่งเนี่ยนะคะที่เอาความรู้สึกเก่าๆนะมาตัดสินความรักครั้งนี้นะไม่ยกตัวอย่างเช่นถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งคุณพ่อคุณแม่เจ้าชู้อะไรอย่างเงี้ยนะเขาก็จะเอาตรงเนี้ยมาตัดสินในการใช้ชีวิตคู่กับคุณน่ะดังนั้นก็ทำให้ไม่เข้าใจกันน้อยอกน้อยใจแล้วก็มีอันต้องเลิกลากันไปโดยเอาปมในอดีตนะคะอาจจะไม่ใช่คุณพ่อคุณแม่ก็ได้อาจจะเป็นคนรู้จักหรือว่าจะเป็นความรักครั้งเก่าๆของเขาก็ได้ที่เขาเอาอดีตมาตัดสินปัจจุบันน่ะนะไม่ว่าจะเป็นคุณหรือเขานะนี่ไม่อ่านให้รวมเลยอะคือปัญหารักของคุณที่เลิกกันเนี่ยไม่ได้มาจากเรื่องมือที่3แต่มันมาจากปมนะคะมือที่3อาจจะมีส่วนแต่ว่าไม่ใช่จุดใหญ่จุดใหญ่คือความคิดค่ะคือสิ่งที่คิดไปเองเนื่องจากเอา อดีตมาตัดสินปัจจุบันนะเมย์พูดอย่างนี้แล้วกันเข้าใจง่ายดีนะคะแต่ตอนนี้เนี่ยเมย์มองว่าเดี๋ยวจักรวาลเนี่ยเขาจะช่วยดลใจให้ฝ่ายที่คิดแบบนั้นเนี่ยคิดได้แล้วก็เข้าใจกันสักทีหนึ่งนะเพราะคุณสองคนเป็นเนื้อคู่กันไพ่เนื้อคู่มันขึ้นทุกครั้งเลยที่เมย์เปิดนะคะก็ประมาณนี้นะคะดีใจด้วยที่แนวโน้มมันจะดีขึ้นทีนี้เขาจะกลับมาแล้วหรือว่าจะกลับมาในอนาคตเนี่ยมันก็ประมาณ 1-3 เดือนนะคุณสามารถลุ้นได้ในช่วงนี้ดังนั้นตอนนี้เมย์มองว่าคุณก็มีความสุขแล้วคุณเมษคุณใช้ชีวิตแบบชิลๆก็มีความสุขแบบนี้ต่อไปค่ะดีค่ะทำชีวิตตัวเองให้ดีนะแล้วก็รอคนรักแบบสบายๆนะคะประมาณนี้นะคะ สวัสดีค่ะชาวสิงห์นะคะก็อันนี้เป็นดวงคนรอรักเก่านะคะถ้าใครเลิกลากับคนรักไปแล้วขาดแล้วนะก็ดูคลิปนี้ได้นะคะแต่ถ้าเกิดยังทะเลาะกันอยู่ยังมีประเด็นกันอยู่เนี่ยดูดวงทั่วไปก็ได้นะคะจะดีกว่าเนาะโอเคค่ะก็เดี๋ยวเมย์เริ่มอ่านเลยเนาะ สำหรับตัวตนของคุณนะไพ่ดีนะคะเดือนนี้คุณเป็น Queen of Cups เมย์มองว่าเมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยคุณอาจจะ enjoy ชีวิตเกี่ยวกับการทำงานนะคะการเงินที่มันดีนะแล้วก็ไม่ได้ค่อยจะสนใจเรื่องความรักเท่าไหร่นะไม่ได้ค่อยจะคิดถึงคนรักเก่าหรืออะไรหรือคนรักใหม่ก็ไม่ได้สนใจนะคะแต่ว่ามาในเดือนนี้เมย์มองว่าคุณอ่อนไหวแล้วก็พร้อมที่จะมีความรักนะคะไม่ว่า คนเก่าจะกลับมาหรือว่าคนใหม่จะเข้ามาเนี่ยเมย์มองว่าคุณพร้อมแล้วแหละที่จะ ให้โอกาสตัวเองได้มีความอ่อนไหวนะมีความรักโรแมนติกเข้ามาในชีวิตเมย์มองว่าคุณเหมือนกับอยู่ตัวแล้วในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะแล้วก็การเงินคุณมั่นคงคุณก็เลยเหมือนกับว่างพอที่จะแบ่งเวลาไปคิดถึงเรื่องแบบในเชิงของความรักโรแมนติกอะไรแบบนี้ได้บ้างนะคะสำหรับชาวสิงห์ ไพ่ตัวตนของคนรักของคุณเนี่ยนะคะคนรักเก่าอะนะคะเขาเป็น Nine of Cups แล้วก็10เหรียญเลยนะเมย์มองว่าตอนนี้ตัวเขาเนี่ยเหมือนมีความมั่นอกมั่นใจมากเลยนะว่าเขาอยากจะกลับมามอบความรักที่มันสมบูรณ์แบบให้กับคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ10เหรียญเนี่ยมันหมายถึงว่าเขามองคุณกับเขาอ่ะเป็นแบบแต่งงานกันน่ะนะอยู่กินกันไปมีลูกมีเต้าอยู่ด้วยกันไปตลอดชีวิตอะนะเขาแบบเหมือนกับเพ้อฝันไปถึงขั้นนั้นแล้วนะทั้งๆที่คุณสองคนเนี่ยเลิกกันไปแล้วแต่เขาคิดถึงคุณแบบนั้นแล้วก็ตอนนี้พร้อมที่จะกลับมาหาคุณนะคะ Nine of Cups จะถือถ้วยแห่งความรักมาให้เลยอะนะไม่มองว่าเขาไม่ได้รออะไรแล้วนะคะก็คืออยากมามากเพราะว่าเดือนที่แล้วเนี่ยเขากำลังคิดอยู่ว่าเขาจะกลับมายังไงอะไรแบบนี้แบบพยายามแต่ว่าในเดือนมกราคมเนี่ยเขาพร้อมแล้วแล้วเขาก็จะต้องมาแล้วอะนะก็ไพ่บทสรุปอะค่ะ มันชัดมากเลยอะ6ถ้วยแล้วก็8คทา8คทามันถึงการสื่อสารนะคะหรือว่าการเดินทางมาหาแบบฉับพลันนะคุณอาจจะได้รับข้อความเซอร์ไพรส์นะคะจากคนเก่านะ6ถ้วยหมายถึงการกลับมาของคนรักเก่านะคะคือเขาคิดถึงคุณในแง่ดีแล้วตัวคุณก็คิดถึงเขาในแง่ดีด้วยบังเอิญนะเมย์มองว่ามีโอกาสที่ในเดือนมกราคมนี้คุณสิงห์อาจจะใจอ่อนได้เนื่องจากว่าคุณมีความหวั่นไหวอยู่เป็นทุนอยู่แล้วนะคะคือคุณไม่ได้ตั้งการ์ดไม่ได้ตั้งแง่อะไรใส่เขาอะเมย์ว่า ตัวชาวสองเนี่ยบอกนิดนึงว่าโชคดีนะถ้าจะกลับมาง้อคุณสิงห์ในเดือนนี้นี่มีโอกาสเพราะว่าคุณสิงห์อารมณ์ดีนะคะอยากจะบอกแบบนั้นนะแต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยตัวชาวสองเนี่ยจะต้องแบบ มีความจริงใจแล้วก็แสดงให้เขาเห็นแบบชัดเจนนะชาวสิงห์เนี่ยเขาเป็นคนที่ไม่ชอบคนโกหกนะไม่ชอบคนมีความลับไม่ชอบความไม่ชัดเจนนะคะแล้วเขาก็ค่อนข้างจะเป็นคนที่ อยากเห็นผลเดี๋ยวนั้นน่ะไม่อยากจะใช้คำว่าใจร้อนนะเพราะคำว่าใจร้อนส่วนมากคนจะเข้าใจผิดว่ามันเป็นในทางลบไม่คือคนราศีสิงห์เป็นคนที่ต้องการความชัดเจนนะคะก็คล้ายๆเมษนะก็คือว่าจะเป็นยังไงบอกมาเลยว่าอยากจะคบแบบไหนแล้วรู้สึกยังไงจะขอโทษหรืออะไรยังไงคุณต้องเคลียร์ต้องให้ชัดอย่ามาแบบคลุมเครือถ้าแบบคลุมเครืออาจจะได้รับการปฏิเสธนะแต่ถ้าคุณมาแบบจริงใจแล้วก็พูดตรงๆอ่ะนะว่าคุณคิดยังไงอ่ะชาวสิงห์ยินดีจะคุยกับคุณค่ะมีโอกาสสูงมากที่เขาจะรับรักคุณแล้วก็ให้โอกาสคุณนะคะไม่ว่าจะให้กลับมาเป็นแฟนเลยหรือว่ากลับมาเป็นเพื่อนกันก่อนนะคะทีนี้บอกนิดนึงได้ไพ่อีกใบนึงมาเป็น The Chariot กลับหัวอันนี้สำหรับคนไหนที่ดีลกับชาวต่างชาติอยู่นะคะตอนนี้ต้องใจเย็นนิดนึงนะแต่แค่จะบอกเฉยๆว่าคือถึงแม้ว่า Chariot กลับหัวแปลว่ายังเดินทางมาไม่ได้อะเพราะว่ามันติดโควิดอะนะแต่ว่าเขาอยากจะมานะคะแล้วก็เขาจะส่งอีเมลส่งไลน์อะไรเงี้ย WhatsApp เนี่ยมาหาคุณก่อนแล้วก็เหมือนกับขอโทษขอโอกาสกับคุณอาจจะติดต่อทางออนไลน์ก่อนแต่ว่าก็ต้องใจเย็นนิดนึงเพราะว่าตัวเขายังมาตอนนี้เลยไม่ได้เนื่องจากมันติดเกี่ยวกับโรคระบาดเนาะก็ยังไงก็เขาต้องติดต่อกลับมาค่ะในเดือนนี้นะเพราะว่าถ้าเขายังรักคุณอยู่เนี่ยเขาจะง้อคุณนะคะคนที่คุณคิดถึงเนี่ยคนเนี้ยนะก็ประมาณนี้นะดีใจด้วยนะคะไพ่ดีมากๆเลยเนาะ แล้วก็ส่วนของ Queen of Cups นะคะถ้าเกิดไม่ได้หมายถึงอารมณ์ความรู้สึกเกี่ยวกับความรักเนี่ยมันหมายถึงความมั่นคงทางการเงินนะคุณจะโชคดีอีกแล้วนะคะคุณสิงห์โชคดีตลอดนะดีใจด้วยจริงๆ เป็นเมย์มองว่าชาวสิงห์เนี่ย เมื่อก่อนอาจจะทำงานหนักหรือว่ามีอะไรลุ้นๆอยู่นะแต่คุณจะประสบความสำเร็จนะคะไม่ให้กำลังใจนะบางท่านอาจจะบอกเมย์ว่า ยังไม่ได้พลังงานดีๆเลยคุณเมย์ยังรออยู่เนี่ย ไม่เข้าใจค่ะเพราะว่าชาวสิงห์บางท่านที่ไม่รู้จักเนี่ยก็ทำโปรเจกต์ใหญ่อยู่แล้วก็ยังรอคอยนะคะความสำเร็จแต่สิ่งที่คุณทำอ่ะมันเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่อ่ะถ้าเกิดมันสำเร็จแล้วอ่ะชีวิตคุณจะดีมากดังนั้นไม่ให้กำลังใจนะคะยังไงก็สำเร็จแน่นอนเนาะ ฮันนีมูน <laughs> มีคนบางคนคิดถึงคุณมากแหละนะเขาอยากพาคุณไปเที่ยวนะคะก็แฟนเก่าคุณนั่นแหละค่ะเขาอาจจะง้อคุณโดยการชวนคุณไปเที่ยวเป็นมีโอกาสสูงเป็นไปได้นะหรือถ้าในเวลาที่คุณไปเที่ยวแล้วเขาแอบสืบว่าคุณไปเที่ยวที่ไหนอะมีโอกาสที่เขาจะตามไปนะคะประมาณนี้นะดีใจด้วยนะคะดวงดีมากนะคะเดี๋ยวเจอกันเดือนหน้าค่ะ นี่ค่ะสวัสดีชาวธนูนะคะ ก็จะเป็นดวงคนรอรักเก่านะคะ สำหรับพลังงานของคุณในเดือนนี้นะคะ ได้ไพ่ดีจังเลยนะคะ Wheel Fortune นะ เหมือนชาวเมษเลยนะคะ คุณกำลังโชคดีแหละนะถ้าในเรื่องทั่วไปก่อนละกันอ่านเสริมให้เนาะก็ คุณน่าจะกำลัง อยู่ใน track ของชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ ก็อะไรก็ตามที่คุณกำลังทำอยู่นะ มันคือทางที่ถูกต้องแล้วนะคะ แล้วก็จักรวาลเนี่ยหนุนหลังคุณนะคะ ให้คุณก้าวหน้าขึ้นไปเรื่อยๆนะ ไม่ต้องกังวลใจนะคะ ถ้าเกิดกำลังทำงานทำโปรเจกต์อะไรอยู่แล้ว อาจจะรู้สึกเป็นกังวลว่ามันจะดีไหมหรือว่าเศรษฐกิจที่มันแปรปรวนเนี่ยมันจะส่งผลกระทบอะไรกับชีวิตคุณไหมไม่นะคะ ชีวิตคุณจะดีขึ้นนะคะจักรวาลหนุนหลังคุณนะคะ เต็มที่เลยนะ Wheel Fortune จากร้ายจะกลายเป็นดีจากยากเนี่ยจะกลายเป็นง่ายนะคะ Eight of Swords เนี่ยมีการเริ่มต้นใหม่ๆของชีวิตที่มันดีมากนะเป็นการ ไพ่ใบนี้คู่กันเมย์มองว่าเป็นการเริ่มต้นปีใหม่ที่ดีในชีวิตของคุณปีนี้ชีวิตคุณจะดีขึ้นเรื่อยๆนะก็ดีใจด้วยนะคะ ในเชิงความรักเนี่ยเมย์มองว่ามันจะมีเรื่องดีๆเข้ามานะคะ อาจจะเป็นไปได้ที่คุณจะได้เริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ๆนะคะ อาจจะมีคนดีๆเข้ามาในชีวิตคุณในช่วงนี้เป็นไปได้นะคะ เรามาดูพลังงานแฟนเก่านะคะ7คทานะคะ5ถ้วยกับหัว4คทา ในที่นี้เมย์มองว่ามีใครบางคนที่แอบคิดถึงคุณอยู่นะ เมื่อก่อนเนี่ยคุณสองคนอาจจะเคยทะเลาะเคยเถียงกันหรือว่ามีปัญหากันเยอะนะคะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ย เขาไม่ได้รู้สึกแย่กับคุณแบบนั้นแล้วนะคือเขาคิดถึงคุณเมื่อก่อนเขาอาจจะเศร้าใจแต่ตอนนี้เมย์มองว่า เขาไม่ได้คิดถึงคุณในแง่ลบๆหรือว่าแง่ที่ทำให้เขาเสียใจอะนะเมย์มองว่าเขาคิดถึงคุณในแง่ที่แบบว่าเหมือนกับ สุดท้ายแล้วไม่มีใครเหมือนคุณธนูนะคุณธนูเป็นคนที่มีความมั่นคงนะคะให้กับเขาเสมอแล้วก็ถ้าเขาเลือกคุณเนี่ยเขาคงจะมีชีวิตที่มันมั่นคงแบบนี้ถ้าเกิดว่าเลือกที่จะคบกันต่อเมย์มองว่าเขาคิดถึงคุณนะ ไม่ว่าแฟนเก่าคุณจะเป็นใครเขากำลังคิดถึงคุณอยู่นะคะคนที่คุณคิดถึงเขาเนี่ยนะ บทสรุปความรักนะคะเมื่อก่อนเนี่ยคุณสองคนอาจจะเคยเถียงกันอาจจะเคยมีเรื่องที่ต้องตัดสินใจนะอาจจะมีเรื่องของมือที่3เข้ามานะคะไพ่7ไพ่5ดาบแล้วก็ไพ่2เหรียญเนี่ยนะ5ดาบตั้งตรง2เหรียญกลับหัวเมย์มองว่าเมื่อก่อนน่ะอาจจะมีคนที่แบบเลือกไม่ได้ระหว่างคน2คนหรือว่าเลือกผิดคนไปนะคะเนื่องจากว่ามีมือที่3เข้ามาหรือว่าอาจจะเป็นแค่เรื่องที่ต้องถกเถียงกันแล้วต้องเลือกระหว่างคุณกับงานหรือว่าปัจจัยอื่นๆนะแล้วเขาเลือกผิดไปนะคะแต่ตอนนี้เมย์มองว่ามีใครบางคนเนี่ยจะกลับเข้ามานะมอบความรักให้นะคะ Page of Pentacles นะแต่ว่าการกลับมาครั้งนี้มันจะเป็นเหมือนลักษณะกัลยาณมิตรก่อนนะยังไม่ใช่ความรักที่มันแบบเป็นคัพนะเมย์มองว่าเขาเหมือนจะอยากกลับเข้ามาพูดคุยกับคุณหรือว่าขอโทษอะไรแบบนี้นะคะเดี๋ยวแจ้งนิดนึงนะคะชาวสองหน้าไพ่สลับข้างกันได้นะเมย์มองว่าตอนนี้เนี่ยความรักของคุณเนี่ย คุณธนูกับแฟนเก่าเหมือนกับมีคนฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดที่คิดถึงนะคะแล้วก็อยากจะกลับไปแต่ว่าเหมือนค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะยังไม่กล้าที่จะมาขอโอกาสเป็นแฟนเหมือนเดิมไม่กล้าขอเหมือนเดิมแต่ว่าคิดถึงนะอันนี้เมย์อ่านตามหน้าไพ่ก่อนละกันก็คือว่าเมย์มองว่าตอนนี้คุณธนูเนี่ยเขาดวงดีนะคะแล้วก็ ชีวิตเขาว่ามันดีขึ้นเรื่อยๆแล้วก็มีโอกาสสูงด้วยที่เขาจะเจอคนใหม่ๆเข้ามานะแต่ว่าในขณะที่แฟนเก่าเนี่ยก็คิดถึงเขาแต่ว่าแฟนเก่าของคุณธนูคนนี้ก็เป็นคนสำคัญนะและมีความผูกพันกับคุณธนูมากดังนั้นเนี่ยเมื่อแฟนเก่าอยากกลับเข้ามาก็มีความสำคัญกับคุณเช่นกันว่าคุณอาจจะต้องเลือกเหมือนกันว่าคุณจะเลือกmove on หรือว่าคุณจะเลือกให้โอกาสแฟนเก่าดีนะไม่มองว่ามันเป็นในลักษณะนี้นะคะไพ่ที่มันขึ้นแบบนี้เนาะ2เหรียญนะแต่ว่าเมื่อก่อนน่ะคุณสองคนเคยจบกันไปแล้วแล้วก็จบกันไม่ค่อยดีด้วยอ่ะดังนั้นเนี่ยคุณธนูต้องใช้ความคิดนิดหนึ่งนะคะในการให้โอกาสของคนนี้นะแต่ว่าเขามองว่าคุณเป็นเหมือนเสาหลักในชีวิตเขาเลยนะคุณเป็นทุกสิ่งทุกอย่างนะคะเพราะว่าเมื่อเขาได้ไปใช้ชีวิตเองแล้วเขารู้ว่าไม่มีใครดีกับเขาเท่าคุณหรอกนะโอเคย้ำนิดหนึ่งนะไพ่สลับข้างกันได้นะคะประมาณนี้นะเดี๋ยวเมย์เปิดไพ่คำแนะนำ Angels ให้ค่ะ ชาวธาตุไฟนี่แหมถ้าใครรอคนรักเก่านี่โชคดีนะคะ มีแต่คนรักเก่าอยากจะกลับมาหานะคะ True Love นั่น ก็ได้ True Love เข้าไปอีกนะคะก็คือว่าอย่างที่บอกนะว่า ทางฝั่งคนรักเก่าของคุณเนี่ยเขามองคุณเป็นรักแท้ของเขานะคะแต่มันอาจจะสายไปเมย์ก็ไม่ทราบเนาะมันก็เป็นสิทธิ์ของคุณนะที่คุณจะเลือกให้โอกาสเขาไหมหรือว่าจะเลือก เป็นเพื่อนกับเขาหรือว่าอะไรแบบนี้นะคะก็อันเนี้ยแล้วแต่คุณเลยถ้าเขาทำให้คุณเจ็บมากแล้วคุณคิดว่าการที่ว่าจะกลับมาคบมาคุยกันไม่ใช่สิ่งที่ดีก็คุณก็มีสิทธิ์ที่จะตัดสินใจอะค่ะนะไพ่ Eight of Swords มันก็มาแบบนี้แล้วนะคุณเป็นคนตัดสินใจนะคะเขาอะก็คือคนที่อยากจะกลับมานะแล้วเขาก็มองคุณเป็นทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ True Love แล้วก็สี่คทานะอันนี้คุณชั่งน้ำหนักเอาเองว่าคุณอยากจะให้โอกาสเขาไหมนะประมาณนี้นะคะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับคนธาตุไฟนะคะทุกราศีที่เข้ามารับชมคำทำนายนะคะ ดวงคนรอรักเก่านะคะก็ธาตุไฟเป็น ธาตุที่ มีคนรับชมนะคะคลิปเมย์มากที่สุดนะคะไม่ว่าจะเป็นรอรักเก่าหรือว่าโสดสนิทนะคะยังไงก็ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านด้วยแล้วก็ถ้าเกิดว่าท่านไหนชอบเนี่ยค่ะจะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เมย์ด้วยก็จะดีมากนะคะขอบคุณค่ะ